สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ นวัตจัดไปจะพาทุกท่านไปชม ความอลังการของวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับวัดแห่งนี้ เราไปเดินชมความงดงาม พร้อมกันเลยค่ะวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น อยู่ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาตามตำนานกล่าวว่า เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดศพเจ้าแก้ว ซึ่งทิวงคตด้วยอหิวาตกโรค ขึ้นมาเผาที่ปรงศพนั้น โปรดสถาปนาเป็นพระอาราม นามว่าวัดป่าแก้วต่อมา คณะสงฆ์วัดป่าแก้ว บวชเรียนมาจากสำนักรัตนมหาเถระ ในประเทศศรีลังกา คณะสงฆ์นี้ได้เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นอันมาก ทำให้ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะป่าแก้วมากขึ้นสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง จึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายนี้ เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราชฝ่ายขวา คู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นสังฆราชฝ่ายคันธธุระเรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้ว มีอยู่ว่า อุโบสถของวัด เป็นที่ซึ่ง คณะคิดกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ครั้งนั้นได้รับผลสำเร็จ จึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวด ขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พศสองพันหนึ่งร้อยสี่ ในรัชกาลของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินั่นเอง ได้มีพระบรมราชโองการ ให้เอาสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษ ฐานฝักใฝ่ให้เลิกยามแก่กบฏพระศรีสิน พศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช มีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้เข้าใจว่า มีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ ที่ได้ชัยชนะพระมหาอุปราชแห่งพม่า จึงทำให้เชื่อว่า เป็นที่มาของชื่อ วัดใหญ่ชัยมงคล
เจดีย์ชัยมงคลถือว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยานะครับ เราเดินขึ้นตามบันไดนะครับจะเห็นได้ว่ามีความสูงนะครับฉะนั้นใครที่จะมาเดินเที่ยวชมก็ต้องมี กำลังขาพอที่จะเดินขึ้นมาชมได้นะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่เป็นศูนย์กลางนะครับของ เจดีย์ชัยมงคลนะครับซึ่ง นะครับภายในบริเวณใจกลางตรงนี้นะครับก็ จะมี พระพุทธรูปนะครับรายล้อมอยู่นะครับตรง รอบๆตรงใจกลางนะครับนอกจากนั้นนะครับตรง ใจกลางนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น บ่อลึกลึกมากนะครับมองสุดลูกหูลูกตานะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็น ผนัง นะครับ เป็นฝ้าทำด้วยไม้สวยงามมากนะครับแล้วก็ส่อง ไปตรงประตูที่เราเดินเข้ามานี้ก็จะเป็น ช่อง แสงนะครับมองออกไปนะครับสวยงามมากแล้วก็ มองทะลุไปถึง อุโบสถนะครับด้านล่างนะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นชั้นที่สามารถเดินได้รอบๆเจดีย์ใหญ่ชัยมงคลเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านบนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับด้านบนนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับสามารถเดินชมวิวด้านล่างได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ทุกมุมของเจดีย์ด้านบนนี้ก็จะมี เจดีย์องค์เล็กนะครับอยู่ ทุกมุมของเจดีย์นะครับ ดูสวยงามมากครับ ได้พาทุกท่านเดินชมความงดงามความอลังการของเจดีย์ด้านบนนะครับด้วยวิวสามร้อยหกสิบองศากันแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเดินลงไปดูด้านล่างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจเอามาฝากท่านผู้ชมบ้างนะครับติดตามชมต่อเลยครับ ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแต่ละภาพแต่ละมุมที่เราถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูนั้นเป็นภาพที่สวยงามนะครับเหนือคำบรรยายจริงๆนะครับ ทั้งมุม ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับที่เห็นบรรยากาศของเจดีย์นะครับนอกจากนี้นะครับ ตรงด้านหน้าเจดีย์ทั้งสองข้างก็จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับที่มีสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับอลังการมากอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ และยังมีพระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่ กำแพง ล้อมรอบ พระเจดีย์ด้วยนะครับนับเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วัดใหญ่ชัยมงคลถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวมามากที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงเป็นธรรมดาที่จะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาวัดแห่งนี้ จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้คือ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ด้านหลังวัดมีตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ นอกจากนี้ บริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงาม ให้พักผ่อนอีกด้วย นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวอยุธยา จึงไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ